สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง หลัก ค่าเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ เด็กๆไปรู้จักหลักของค่าเลขโดดกันเลยค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยกันค่ะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนก็จะสามารถบอกชื่อหลักและค่าของเลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยได้ค่ะ บทเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะวันนี้คุณพ่อกับแก้วตาจะไปทำบุญด้วยการปล่อยปลากันค่ะ นักเรียนเคยทำบุญด้วยการปล่อยปลาไหมคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็เลยจะปล่อยจำนวนปลาเท่ากับอายุของคุณพ่อเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามีปลาทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย เรามาช่วยกันนับดีกว่า นักเรียนสังเกตนะคะ ปลาสี่ถุงแรกจะมีถุงละสิบตัวค่ะเราสามารถนับทีละสิบได้เลย มาช่วยกันนับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วถุงที่ห้ามีปลากี่ตัวคะ สองตัวนั่นเอง มีปลาสี่สิบกับสองเท่ากับสี่สิบสองตัวค่ะ แสดงว่าคุณพ่อเนี่ยอายุสี่สิบสองปีนั่นเองค่ะ จำนวนสี่สิบสองคือสี่สิบกับสองหน่วยสี่สิบสองเป็นจำนวนสองหลักโดยที่สี่อยู่ในหลักสิบและสองอยู่ในหลักหน่วยค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ หลักสิบจะอยู่ทางซ้ายและหลักหน่วยจะอยู่ทางขวาค่ะ เราจะได้ว่าสี่ในหลักสิบมีค่าสี่สิบ สองในหลักหน่วยมีค่าสองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน แล้วภาพนี้แสดงจำนวนใดคะ เรามานับตารางสิบกันก่อนเลย หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วนับตารางหน่วยกันต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสิบ กับห้า เป็นหกสิบห้านั่นเองค่ะ หกสิบห้า คือ หกสิบ กับ ห้า หน่วย เป็นจำนวน สอง หลักนะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะนักเรียน เลขโดดทางซ้ายคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว หก นั่นเองค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะนักเรียน เลขโดดทางขวาคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว ห้า นั่นเองค่ะ จะได้ว่า หก ในหลักสิบมีค่า หกสิบ ห้า ในหลักหน่วยมีค่า ห้า ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เราไปดูจำนวนถัดไปกันเลยค่ะ ภาพนี้แสดงจำนวนใดคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งหน่วยนะคะ แปดสิบ กับ หนึ่ง เป็น แปดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ แปดสิบเอ็ด ก็คือ แปดสิบ กับ หนึ่ง หน่วยนะคะ แปดสิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นจำนวนสองหลักนั่นเองค่ะ เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะนักเรียน เลขโดดทางซ้ายคืออะไรคะ ใช่แล้ว แปด นั่นเองค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เลขโดดทางขวาคืออะไรเอ่ย หนึ่ง นั่นเองค่ะ จะได้ว่า แปด ในหลักสิบมีค่า แปดสิบ หนึ่ง ในหลักหน่วยมีค่า หนึ่ง ค่ะ เรามาดูจำนวนถัดไปกันเลยค่ะ ภาพนี้แสดงจำนวนใดคะ มีแผ่นตารางสิบอยู่ห้าแผ่น ไม่มีแผ่นตารางหน่วยอยู่เลย ใช่แล้ว ห้าสิบ นั่นเองค่ะ จำนวน ห้าสิบ คือ ห้าสิบ กับ ศูนย์ หน่วย เป็นจำนวนสองหลักนั่นเองค่ะ เอ เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะนักเรียน เลขโดดทางซ้ายคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว ห้า นั่นเองค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เลขโดดทางขวาคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว ศูนย์ นั่นเองค่ะ จะได้ว่า ห้า อยู่ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยมีค่า ศูนย์ ค่ะ เราไปดูจำนวนถัดไปกันเลยค่ะ จากภาพแสดงจำนวนใดคะ เรามาช่วยกันนับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ สิบ หรือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คือ สิบ สิบ กับ ศูนย์ หน่วย หรือเราอาจจะมองว่าตาราง สิบ สิบ แผ่นเนี่ยก็คือตารางร้อยหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะได้ว่า หนึ่งร้อย คือ หนึ่งร้อย กับ ศูนย์ สิบ กับ ศูนย์ หน่วยค่ะ หนึ่งร้อย เป็นจำนวน สาม หลักนะคะ โดยที่หลักร้อยจะอยู่หลักถัดไปทางซ้ายจากหลักสิบค่ะ เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยค่ะนักเรียน ใช่แล้ว หนึ่ง นั่นเองค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักสิบค่ะนักเรียน เยี่ยมมากเลยค่ะ ศูนย์ นั่นเองค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เก่งมากเลยค่ะ ศูนย์ นั่นเองค่ะ จะได้ว่า หนึ่ง อยู่ในหลักร้อยมีค่า หนึ่ ร้อย ศูนย์ อยู่ในหลักสิบมีค่า ศูนย์ และ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยมีค่า ศูนย์ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันเลยค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง จำนวน สามสิบสาม เนี่ยก็เป็นจำนวนสองหลักนะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะนักเรียน เลขโดดทางซ้ายคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว สาม นั่นเองค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เลขโดดทางขวาคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว สาม นั่นเองค่ะ แล้ว สาม ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้ว สามสิบ นั่นเองค่ะ แล้ว สาม ในหลักหน่วยล่ะ มีค่าเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว สาม นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนลองเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างกันดูนะคะ กดพักแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ทำได้ไหมเอ่ย เรามาดูกันดีกว่าว่าคำตอบของนักเรียนเนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่า มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ หกสิบแปด เป็นจำนวนสองหลักนะคะ หก ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้ว หกสิบ นั่นเองค่ะ แล้ว แปด ในหลักหน่วย มีค่าเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ แปด นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองกันต่อเลย สิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ด ก็เป็นจำนวนสองหลักนะคะ หนึ่ง ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้ว สิบ นั่นเองค่ะ แล้ว หนึ่ง ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว หนึ่ง นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน มาดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ เนี่ยก็เป็นจำนวนสองหลักนะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะนักเรียน เลขโดดทางซ้ายคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว เก้า นั่นเองค่ะ เก้า ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เก้าสิบ ค่ะ เอ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะนักเรียน เลขโดดทางขวาคืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว สี่ นั่นเองค่ะ สี่ ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว สี่ นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน จากกิจกรรมในวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ เรามาสรุปพร้อมกันเลยค่ะจำนวนที่มีหลักหน่วยและหลักสิบเป็นจำนวนสองหลักนะคะ เช่นจากตัวอย่างนี้นะคะ สี่ ในหลักสิบมีค่า สี่สิบ และ สอง ในหลักหน่วยมีค่า สอง ค่ะ และจำนวนที่มีหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยเป็นจำนวนสามหลักค่ะ โดยจากตัวอย่างนี้นะคะ หนึ่ง อยู่ในหลักร้อยมีค่า หนึ่งร้อย ศูนย์ อยู่ในหลักสิบมีค่า ศูนย์ และ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยมีค่า ศูนย์ ค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้หลัก ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักกันแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดห้า เรามาดูข้อที่หนึ่ง วงล้อมรอบจำนวนที่มีสองหลัก อย่างเช่นตัวอย่าง ครูเบลวงล้อมรอบเลข สิบห้า อ่า ยังมีตัวเลขสองหลักอีกนะคะ ตัวเลขสองหลักเด็กๆสังเกตก็จะมีสองตัวใช่ไหมคะ อ่า มีตัวเลขสองตัว ก็หาแล้วก็วงล้อมรอบให้ครบเลยค่ะ ต่อมาข้อที่สอง เขาบอกให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง อ่ะเด็กๆ เห็นลูกปิงปองเท่าไหร่เอ่ย ช่วยกันนับ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สามสิบ กับอีกเท่าไหร่คะ อีกเจ็ด รวมเป็น สามสิบเจ็ด ครูมีปิงปอง สามสิบเจ็ด ลูก สาม จะอยู่ในหลักสิบ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ทางซ้าย เจ็ด อยู่ในหลักอะไรเอ่ย หลักหน่วยนั่นเอง คือตัวเลขที่อยู่ทางขวาจะอยู่หลักหน่วย เรามาดูเขาให้เราเติมคำตอบ สาม อยู่ในหลักสิบ ก็มีค่าเท่ากับ สามสิบ นั่นเอง เจ็ด อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่า เจ็ด ค่ะ อีกข้อหนึ่งเด็กๆก็ ตอบค่า ของตัวเลขได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อสามกันต่อ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง อย่างเช่น ข้อแรก คู่นำสีใส่แก้ว ยี่สิบห้า แท่ง อ่า เด็กๆจะสังเกตได้ว่าเลขที่อยู่ทางซ้ายจะเป็นหลัก สิบ นั่นเอง นั่นก็คือเลข สอง สอง อยู่ในหลักสิบก็จะมีค่า ยี่สิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ ส่วนตัวเลขที่อยู่ทางขวาก็คือเลข ห้า จะอยู่ในหลักหน่วย ห้า อยู่ในหลักหน่วยก็เท่ากับตัวมันเองเลย นั่นก็คือ ห้า นั่นเองค่ะ อีกสองข้อเด็กๆทำเหมือนตัวอย่างครูเบียร์นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง อ่ะ ข้อนี้ เรามาช่วยกันนับตุ๊กตาหมีกันดีกว่าค่ะ นับทีละสิบเลยนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วยังมีอีกเป็น แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า เราก็เขียนเลยว่านับตุ๊กตาหมีได้ แปดสิบห้า ตัว อ่ะจากเราสังเกตเลข แปดสิบห้า เลขที่อยู่ฝั่งทางซ้ายจะเป็นหลักสิบ เลขอะไรเอ่ยอยู่ฝั่งทางซ้าย เลขแปดนั่นเอง แปดอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ เลขที่อยู่ฝั่งทางขวาล่ะคะ เลขอะไรเอ่ย เลขห้านั่นเอง จะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ห้าอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับห้าเลยค่ะ อีกหนึ่งข้อเด็กๆก็นับจำนวนลูกบอล แล้วก็เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างได้เลยค่ะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ เลขที่อยู่ฝั่งทางซ้าย จะเป็นหลักสิบ ฝั่งทางขวาจะเป็นหลักหน่วยนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆตั้งใจทำงานกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ